5, 4, 3, 2.
คุณผู้ชม ตอนนี้เราอยู่ที่สริมสเตเดียมเรียบร้อยแล้วครับผม
สลิมทำไมวะ โอ้ยเหี้ย
ดูสีดูสี
ถูกต้องฮะสลิมสเตเดียม
สริมสเตเดียมครับผม เล่นเขาเรียกอะไรนะทุ่ง อะไรเทศบาล อะไรทุ่งโฮงใช่ปะ สนามอะไรวะ
ไม่ใช่เป็นสนามสำรองสนามหลักของเขายังใช้การไม่ได้เลยต้องไปใช้สนามของเทศบาล
<laughs> ไม่ใช่เหรอวะ เอาเลย มาถึงแล้ว นะครับเรามาถึงประมาณ2 โมงกว่าตอนนี้2 โมงจะ3 โมงแล้วนี่กลุ่มแรกของเชียงใหม่นะครับ อยู่แค่นี้เอง
มีสองนะ
เดี๋ยวเกมจะเริ่มเตะตอนกี่โมงคุณเบิร์ต
16 นาฬิกาครับผม
หรือ4 โมง
4 โมงเย็น
เรามีเวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับ
เผาหัวกันไหม
เผาหัวเขาเลยเผาหัว
กิน เบียร์
อ๋อกินเบียร์เผาหัว
กินเบียร์
แม่งโคตรร้อนเลยตอนนี้คุณผู้ชมแม่งเฮ้ยวันนี้ไปกินข้าวมาคุณผู้ชมโดนนำไป2-0 ยังไง
ชนะ 3-2เฉยเลย
ยังไง
โดนนำยังไง
โดนนำ2-0แม่งบินมาเว้ย ไอ้ร้านปั่นใจเมื่อกี้นะ
<laughs> ร้านเมื่อกี้
ไอ้ร้านเมื่อกี้ไม่เอาชื่อดีกว่าร้านเมื่อกี้
ร้านเมื่อกี้
บินมา 1,960 จ่ายละพวกผมจ่ายละ
เรียบร้อย
จ่ายแล้วแบบเครียดๆเซ็งๆแม่งแดกข้าวมันไม่ถึง10 คน 1,900ได้ไงวะ ขี่รถลงมาสักพักคุยกันเอ้ยเอาไงงั้นเดี๋ยวเบิร์ดกับต้าเข้าไปเคลียร์บิลเอง เข้าไปเคลียร์บิล
ไปอีกรอบหนึ่งกลับไปอีกรอบหนึ่ง
ไปบวกบวกบวกดูพวกผมบวกกันได้990 บาท แต่ทางร้านบวกได้เหลือแค่960 บาทนั่นก็คือมา1,000
คิดผิดอารมณ์ประมาณโดนนำไป2-0นะครับ
โดนนำไป2-0นะครับ
คุณผู้ชมแต่กลับมาแซงชนะ
ชนะ 3-2
3-2
ชนะ 3-2
ชนะ 3-2 ครับตอนนี้ถือว่าเป็นเอาฤกษ์เอาชัยอย่างดีสำหรับเชียงใหม่
สนุกสนาน
FC วันนี้เจอแพร่ยูไนเต็ดนะครับ นะวันนี้ช่วยกันเชียร์เชียงใหม่ FC เนาะรออีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพวกเราผมกับเบิร์ตกับพี่น้องจะไปเผาหัวกันฝั่งนู้น
เผาหัวกัน
ทักทายกล้องหน่อย
พี่ก็ล็อกอย่างเดียวเลยมาเชียร์แพ้ยูไนเต็ด